สวัสดีครับ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด วันจันทร์นะครับ เสื้อเหลืองมานะครับ ประมาณนี้ ก็ คอนเทนต์อยู่ประมาณนี้ครับว่าวันนี้จะคุยเรื่องของ การขึ้นทะเบียนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวเนื่องของปี หกสี่ ที่มี กลุ่มของเกษตรกรที่ปลูกต้นไม้เนาะนะครับ เรียกร้องให้การขึ้นทะเบียนโดยหน่วยงานของรัฐ ก็เป็นแนวทางนั้นนะครับ ผมเอาเก็บมาเป็นแนวคิดในเรื่องของการขึ้นทะเบียนส่วนกลางในการจัดการเนาะนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับทางภาครัฐนะครับ เพราะตัวนี้มันการการจัดสรรบริหารพื้นที่นะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเนาะนะครับ โดยแยกพื้นที่ของการปลูกต้นไม้ เพราะในต้นของของแต่ละพื้นที่ก็จะมีไม่ใช่เฉพาะต้นโกโก้อย่างเดียว มันก็จะมีหลายหลากหลายพืช อันนี้ก็ขึ้นทะเบียนการบริหารพื้นที่ การบริหารต้นไม้ การบริหารข้อมูลนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นต้องมี เพราะไม่งั้นมันจะจัดการอะไรหลายๆอย่างยาก โดยเฉพาะการนำแหล่งทุนเข้าไป การนำโอกาสต่างๆเข้าไปด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเตรียมงานไว้ ในคอนเซปต์นี้ร่วมกับแหล่งทุนที่คุยกันไว้เนาะนะครับ ประเด็นที่สองก็เรื่องของสายพันธุ์โกโก้ หลายๆคนถามมานะครับ บอกว่าสายพันธุ์ไหนปลูกที่ดีดีที่สุดในประเทศไทย อันนี้เป็นคำตอบที่กว้างมากๆ เพราะว่าคำถามนี้มันไม่สามารถระบุเจาะจงได้ คลิปนี้ สิบ นาทีผมจะจบหรือเปล่าในวันนี้ แต่จะพยายามนะครับ ขมวดถ้าไม่จบก็เป็นคอนเทนต์ต่อในวันพรุ่งนี้เนาะนะครับ ประมาณนั้น เอาว่ามาพูดเรื่องของ เอ่อซึ่งสองอย่างมันเชื่อมโยงกันนะ เรื่องของสายพันธุ์ เรื่องของเอ่อการขึ้นทะเบียนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันครับ เพราะมันจะเป็นแหล่งที่ไปที่มาของการเชื่อมโยงข้อมูลเองว่า มันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับนะนะครับ เอาละนะครับ โดยปกติเราเราทำงานเนาะเราก็ต้องการอยากจะทราบว่าใครทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ประมาณนี้ซึ่งเป็นประโยคบอกเล่ามันจะเอามาเชื่อมกันต่อได้ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เพื่ออะไรอ่ะประมาณนั้นด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ต้องเรามามาประมวลนะครับ หลังจากที่เก็บเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคำถามว่า เอ่อที่มีอยู่แต่ละแห่งเนี้ยนะครับ ตอนเนี้ยเราได้จัดการบริหารข้อมูลหรือเปล่า ข้อมูลอยู่ส่วนกลาง สมมติว่าเก็บไปอยู่ที่หน่วยงานรัฐบาลเราสามารถที่ไปเรียกร้องขอได้ไหม เพราะฉะนั้นการบริหารข้อมูลแต่ละคนก็อยากมีข้อมูลตัวนี้เก็บไว้ในมือครับ เพื่อที่จะเอามาบริหารจัดการอยู่ที่วัตถุประสงค์ เพราะฉะนั้นการให้ข้อมูลของผู้ให้ นะครับ ของผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับ ก็จำเป็นต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเขาเอาไปใช้เพื่อประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์ร่วมไหม ได้ประโยชน์เพื่อใครอะไรประมาณไหนยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ จำเป็นต้อง ใช้ประกอบในการพิจารณานะครับ การพิจารณาของการให้ข้อมูลแล้วการลงทะเบียนข้อมูลเนาะนะครับ เอาแสวงประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่าก็มีประมาณนั้นเนาะนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมเตรียมงานไว้ก็คือ เอ่อพูดมาหลายๆคลิปหลายๆเป็นเป็นเดือนแล้วเนาะนะครับว่ามันจำเป็นต้องเอาไปใช้บริหารการจัดการอายุตัวอย่างครับว่าโกโก้เนี่ยนะครับถ้าขึ้นทะเบียนนะครับมันก็สามารถรู้เลยว่าอายุต้นเท่าอายุต้นเท่าไหร่ปลูกที่ไหนในพื้นที่ตรงไหนนะครับใครเป็นเจ้าของสวนอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ร่วมได้ไหมประมาณว่าเราไปสามารถที่จะบำรุงดูแลให้ไม่มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นโดยเราไปให้ค่าตอบแทนเรื่องของมูลค่าของผลผลิตประมาณนั้นที่ที่ที่มีการจัดการเนาะและรวมถึง มันจะทราบถึง ปริมาณการให้ผลผลิต ปัจจุบันและอนาคตด้วยนะครับมันคือการขึ้นทะเบียนของจำนวนต้นโกโก้แต่ถ้าเป็นการขึ้นทะเบียนพืชตัวอื่นมัน อย่างสมมติว่าพืชที่เป็นไม้ยืนต้นเป็นไม้ที่มีแกนอันเนี้ยเขาเรียกว่ามันจะมีเรื่องของความเกี่ยวข้องของการ เกี่ยวข้องไออย่างง่ายๆตัวนี้ก็คือมีเรื่องของเครดิตคาร์บอนซึ่งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นในบางพื้นที่บางบางอย่างแต่ว่าบางบางบางพื้นที่ก็สามารถที่จะเอาไปคำนวณเรื่องเครดิตคาร์บอนได้แต่ขึ้นทะเบียนไว้มันสามารถที่จะจัดการได้เลยเพราะว่าการขึ้นทะเบียนมันจะรู้ว่าขึ้นเมื่อไหร่ใครเป็นคนตรวจสอบใครเป็นคนจัดการจัดการใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นคำนวณเรื่องของอายุต้นขึ้นไปนะครับอันนี้ผมย้ำเสมอว่าเป็นผลพลอยได้นะนะครับไม่ใช่บอกว่าเป็นรายได้หลักของผู้ปลูกนะครับเพราะรายได้หลักเกิดจากต้นไม้ที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์เนาะนะครับวัตถุประสงค์ของตัวนั้นไป เอาละในการขึ้นทะเบียน มันก็จะทำให้รู้ว่านะครับนะอย่างโกโก้นะครับมันจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนใช่ไหมฮะเราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับเราสามารถที่จะไปรู้เรื่องคุณภาพรู้รู้ลักษณะของสายพันธุ์รู้ลักษณะเด่นของพันธุ์นะครับรู้ลักษณะของพื้นที่การจัดการของพื้นที่ ตัวนี้มันก็เป็นประโยชน์ครับเอาละวกกลับมาว่า วันนี้นะครับถ้าใครติดตามเรื่องงานของผ่าหน้าต้นของผมมันจะรู้นะครับว่าตัวนี้มันจะไปตอบโจทย์ กับเรื่องคำว่าสายพันธุ์ นะครับเพราะว่าการบอกว่า เราปลูกสายพันธุ์ไหนหรือการระบุสายพันธุ์ตั้งแต่เอามาปลูกนะครับมันเชื่อมโยงกันด้วยเพราะสายพันธุ์โกโก้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการผสมเกสรข้ามหรือลูกผสมนะครับพอผสมเกสรข้ามมันมีโอกาสคำว่ากลายมอกลายนะครับมีทั้งกลายพันธุ์แล้วกลายคุณภาพด้วยนะครับมันก็จะเป็นปัญหาเรื่องของการรับรองสายพันธุ์ทีนี้การไปยื่นตรวจสายพันธุ์ของพื้นที่ของโกโก้ที่นำไปปลูกแล้วค่าใช้จ่ายเป็นของใครเห็นไหมส่วนใหญ่ก็เป็นค่าใช้จ่ายของผู้ยื่นตรวจใช่ไหมฮะเพราะเราต้องการรู้แล้วถ้าเกิดมาออกมาแล้วเป็นสายพันธุ์ที่ไม่นิ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดมันต้องมีอายุของการรับรองสายพันธุ์อีกว่ากี่วันใช้ได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีเห็นไหมฮะอ่าเห็นไหมเพราะนั้นอยู่ที่วัตถุประสงค์ว่าเอาไปตรวจเพื่ออะไรถามเรื่องสายพันธุ์เพราะอะไร ต้องวกกลับมาครับว่าโกโก้ไม่ใช่ปลูกเพิ่งปลูกในประเทศไทย มันไม่ใช่พืชท้องถิ่นก็จริงครับแต่มีปลูกในไทยมาเป็นร้อยปีละนะครับมีมีการผลักดันส่งเสริมมา สาม สี่ ห้า รอบนะครับ สาม สี่ ห้า รอบแล้วแต่การเก็บข้อมูลนะแต่ผมตีข้อมูลก็คือประมาณรอบที่สี่แล้วจะมีการรอบที่ห้าข้างหน้านะครับเพราะนั้นต้นโกโก้ที่อายุต้นเป็นร้อยปีนะมีมีคนบอกมาแต่ผมยังไม่เคยไปเจอนะนะครับแต่สามสิบกว่าปีมีแน่ๆนะครับอยู่ที่ ภาคทางภาคใต้ของเรานะครับก็อายุต้นประมาณนี้เห็นอยู่แล้วเพราะนั้น การที่ หลายท่านถามมาว่าสายพันธุ์ไหนเหมาะที่จะปลูกในประเทศไทยเหมาะที่จะปลงปลูก มันไม่ใช่เรื่องของสายพันธุ์อย่างเดียวเพราะโกโก้นะครับปลูกในประเทศไทยมาได้แม้ไม่ใช่พืชท้องถิ่นแต่มันเติบโตในระบบนิเวศที่มันเติบโตเห็นไหมมันปลูกได้ครับ มันปลูกได้ก่อนอันดับแรกนะ ทีนี้การใช้ประโยชน์ นะครับถ้าระบุสายพันธุ์มันต้องบอกว่าเราจะไปใช้ประโยชน์อะไรมีการใครเป็นคนรับรองตั้งแต่แรกที่ไปที่มาของสายพันธุ์นั้นมาจากไหน นะครับแหล่งที่แหล่งเพาะอย่างไรมีการ ระบุการนำไปใช้ในอนาคตข้างหน้าไหมมีถ้าสมมุติว่าปลูกสายพันธุ์นี้รับรองสายพันธุ์นี้เรียบร้อยแล้ว รับรองสายพันธุ์กับขึ้นทะเบียนแตกต่างกันนะขึ้นทะเบียนคือมีสายพันธุ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่ไหนนะครับอย่างประเทศไทยมีขึ้นทะเบียนอยู่สายหลายสายพันธุ์เนี่ยลูกผสมชุมพร ลูกผสม ไอ เอ็ม วัน นะครับน่านหนึ่งสามสามเงี้ยครับแล้วสายพันธุ์ที่กำลังทยอยยื่นจดทะเบียนนะครับขึ้นทะเบียนเห็นไหมให้รู้ว่ามันมีเกิดขึ้นในประเทศไทยมีเกิดขึ้นในโลกนี้แล้วเห็นไหมประมาณนั้นขึ้นทะเบียนรับซองสายพันธุ์คือการนำไปใช้นะครับ แตกต่างกันนะครับคนละอย่างกันนะรับรองสายพันธุ์อ่ะเอาละ ทีเนี้ย มันอยู่ที่ว่าเราไปปลูกเพื่ออะไรมากกว่า ถ้าปลูกจำนวนน้อยเหมือนที่ผมปลูกเนี่ยครับอ๋อมีไว้ใช้ไว้กินครับมันได้ผลผลิตมาผมก็เอาผลผลิตมันไปใช้ไปกินนะครับกินผลสดเอาไปทำช็อกโกแลตง่ายๆกินในสวนในบ้านตัวเองครับปลูกไม่กี่ต้นก็ทำกันได้แต่ถ้าปลูกเชิงพาณิชย์เราต้องการได้มูลค่าอันนี้ หลายๆคนก็ยังอยากจะได้เรื่องของการระบุสายพันธุ์แต่ถ้ามันเป็นสายพันธุ์ที่บอกว่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าถ้ามันเป็นลูกผสมมันมีโอกาสการผสมเกสรข้ามมันมีการกลายตัวเนี้ย มันจะเป็นประโยชน์ไหมแต่ ถ้าใครมีสายพันธุ์แล้วระบุสายพันธุ์มันจะรู้ลักษณะการดูแล นะครับการ ลักษณะเด่นของมันนะครับ ตัวนี้มากกว่าที่จะเป็นประโยชน์เนาะนะครับลักษณะเด่นการใช้ประโยชน์เนาะนะครับ การดูแลรักษา ศัตรู จุดเด่นจุดด้อยของมันประมาณนี้เนาะนะครับประมาณนั้นแต่ทีนี้คนที่ปลูกไปแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะรู้ครับว่าเขาจะขยายพันธุ์ยังไงมากกว่า ถ้าคนเห็นผมใช้หลักการไม้ไม้หล่นไม่ไกลต้นต้นนี้ถ้าลักษณะดีมันดกมันลูกใหญ่โอ้ยเมล็ดข้างในเนื้ออร่อยนะครับมีเยื่อดีนะครับเอาไปทำช็อกโกแลตแล้วรสชาติดีมากเด่น ตัวเนี้ยผมก็อยากขยายใช่ไหมที่ขยายก็ต้องมาเลือกอีกว่าขยายแบบไหนดีที่มันจะมีการกลายน้อยที่สุดกลายกลายคุณภาพนะครับไม่ใช่กลายพันธุ์อย่างเดียวเนาะกลายคุณภาพด้วยนะครับลองไปเพาะเม็ดแล้วนะครับง่ายที่สุดคือเพาะเม็ดแล้วก็ไปเพาะปลูกปรากฏว่ากว่าจะรอผลผลิตออกมาได้ก็ สองถึงสาม ปีถึงจะพิสูจน์ได้ว่ามันเหมือนลักษณะต้นแม่ไหมใช่ไหมฮะมันเหมือนลักษณะต้นแม่ไหมพอได้ ลักษณะมาแล้วมันไม่เหมือนทำไง เอาละกลับมาต้นแม่ครับ ต้นแม่ยังอยู่ไหม ก็เอาต้นแม่เนี่ยไปเปลี่ยนยอดได้เสียบยอดได้ หรือเอาต้นอื่นไปเปลี่ยนยอดเสียบยอดได้ แล้วทำแฟนซีก็ได้เห็นไหมนะครับ แล้วแต่ประโยชน์นำไปใช้เห็นไหมครับ มันมีหลายลักษณะนะ แต่ทีนี้ถ้าต้องการระบุเลยว่าเป็นสายพันธุ์นี้หรือกันผมเอาต้นนี้สมมติว่าต้นนี้นะครับ ผมไปรับรองสายพันธุ์มาเรียบร้อยครับ เป็นลักษณะสายพันธุ์ที่ดี แล้วก็ไม่ใกล้กลายเป็นสายพันธุ์ เอ สมมตินะ แล้วผมอะ ต้องการขยายสายพันธุ์นี้โดยต้องการการกลายน้อยที่สุดก็คือเสียบยอด เอากิ่งของสายพันธุ์ต้นนี้ไปเสียบยอดเปลี่ยนยอด แล้วก็ รับรองว่ามันมาจากต้นนี้อยู่ที่นี่ประมาณนี้ แล้วมีใบรับรองอ้างอิงจากกรมวิชาการการเกษตรมาเรียบร้อย แบบนี้ มันก็เป็นสตอรี่ที่เชื่อมโยงได้มากกว่าคำว่าเพาะโดยเมล็ดเห็นไหมเพาะโดยเมล็ดเดี๋ยวมันก็มีการกลาย แต่ถ้าเป็นการเสียบยอดมันก็มีการระบุได้ว่ามาจากที่ไหนอะไรประมาณไหนยังไง มันก็เชื่อมโยงแล้วก็สร้างนำไปสร้างมูลค่าได้มากมายเกิดขึ้นเนาะประมาณนั้น อย่างเมื่อเช้าผมนำรูปภาพของสายพันธุ์ ไอ ซี เอส เก้าห้า ถามว่าเด่นไหมในเรื่องของคุณภาพ มันก็ไม่เด่น นะครับ ไม่เด่นมากมายนักนะครับ รสชาติอาจจะมีที่แตกต่างกว่าสายพันธุ์ อาจจะด้อยกว่าลูกผสมชุมพรด้วยซ้ำไป แต่เด่นหนึ่งของเขาของ ไอ ซี เอส เก้าห้า คือเป็นสายพันธุ์ที่ไม่รับผสมเกสรข้ามเห็นไหมฮะ ผมถ่ายรูปออกมามันจะเป็นดอกตูมๆมาเลยนะครับ ตั้งแต่บานออกมาแล้วเป็นดอกตูม เป็น เป็นลูกเลยนะครับ เป็นลูกติดลูกมาเลย ติดลูก ติดลูกดกมาก ดก แล้วก็สุดท้ายก็คัดลูกตาม ตามลักษณะความสามารถเลี้ยงลูกได้ประมาณนั้น แต่ข้อเด่นของเขาคือผสมเกสร ในช่อ ไม่รับผสมเกสรข้าม นี่คือมีไม่กี่สายพันธุ์นะครับ มีไม่กี่สายพันธุ์ที่ ที่มีลักษณะเด่นแบบนี้ ทีนี้ จำเป็นไหมที่จะต้องเอาผลไปเพาะ ผมหลายๆคนทดลองแล้วนะครับ เพาะแล้วยากในการเติบโตเหมือนกัน ก็เลยใช้การขยายโดยการ เสียบยอด เสียบกิ่งนะครับ เสียบข้าง เปลี่ยนยอดนะครับ โดยเอาสายพันธุ์ ไอ ซี เอส เก้าห้า เนี่ยไปไปไปตามไปใช้ เพราะกิ่งเจริญพันธุ์ก็ไปกิ่งที่เหมาะสม เมื่อวานนี้ผมก็ทำคลิปอยู่นะครับ สอบถามว่าใครเก่งเรื่องของการเสียบยอด เพราะเวลาตัดกิ่งทีเราก็เสียดายนะครับ สามารถที่จะเอาไป เปลี่ยนกิ่งเปลี่ยน เป็นยอดได้นะครับ อย่างเงี้ยประมาณนั้นเนาะนะครับ เพราะนั้นเห็นไหมอยู่ที่วัตถุประสงค์ ทีนี้ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของ ไอ ซี เอส เก้าห้า นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า ไอ ซี เอส ไอ ซี เอส เก้าห้า ดีที่สุดนะ ลักษณะเด่นของ ไอ ซี เอส เก้าห้า คือเวลาติดลูกออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ผลของมันจะออก เม็ดมันจะออกมาสม่ำเสมอ เรียงอย่างสวยงามนะครับ แล้วทนต่อสภาพอากาศนั่นคือ ไอ ซี เอส เก้าห้า อืม นี่คือผมเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่อยู่ในเป้าหมายที่อยากจะขยายการปลูกมากขึ้นนะนะครับ แต่อย่างเนี้ยอยู่บนหัวเนี่ยต้นแบบเนี้ย ก็ยังยังยังมีประโยชน์อยู่ อ่าผมเห็นไป คือติดตามสถานการณ์ตอนนี้ก็คือคนเข้าสวนเยอะเพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูของการเก็บผลผลิตแล้วเนาะนะครับแต่ปีนี้จะช้าหน่อยนะครับเพิ่งสุกกันก็เห็นหลายๆคนลงพื้นที่ดูสวนต่างๆก็มีเด่นของแต่ละที่แต่ถามได้ไหมว่า บางต้นเนี่ยนะครับมีเด่นยังไงอันนี้น้อยคนที่ยังทำอยู่เพราะหนึ่งก็คือแรงงานไม่พอความเข้าใจยังไม่ได้เนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้การเก็บข้อมูลสตอรี่มันก็ยังไม่ได้ครับแต่ถ้าวันเมื่อไหร่นะครับมีการเก็บข้อมูลของต้นแต่ละต้นได้มันก็เป็นประโยชน์ของเจ้าของสวนและก็ผู้ที่จะไปซื้อผู้ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ด้วยอันนี้ เห็นไหมไปเกี่ยวเนื่องกับการขึ้นทะเบียนหรือยัง นะครับไปโยงไปตรงนู้นแล้วนะนะครับนะครับทีนี้มันก็ต้องใช้อะไรอีกหลายๆอย่างเนาะนะครับอย่างที่ผมมองมองไว้ก็คือผมจะมี ถ้ามีค่าเป็นทุนลงมาเรียบร้อยก็คือกระบวนการพวกนี้มันก็จะทำง่ายขึ้นเพราะมีทุนการจัดการแล้วก็จ้างคนจ้างคนเชี่ยวชาญจ้างคนทำงานเข้าไปทำได้ ทุกวันนี้อาจจะมีน้อยมากที่จะทำเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือราคาก็ยังไม่ได้นะครับ กำไรสัดส่วนที่ส่วนต่างก็ยังน้อยอยู่ประมาณนี้มันก็จะมีมีปัจจัยเนาะ อย่างพันพันบางพันเนี่ยผมถามเจ้าท่านหนึ่งนะครับเอามาแชร์ส่งไลน์มาแชร์ผมนะครับว่าโอ้ลูกแล้วเป็นกิโลช่างสามลูกก็สามโลเลยนะครับอยู่กลุ่มสุพรรณบุรีนะครับบอกว่าโอ้ผมก็เลยบอกว่าผมก็รูปรูปหนึ่งนะครับซึ่ง มีการแชร์ข้อมูลมาจากทางจันทบุรีมานะครับเป็นผู้รับซื้อมานะครับเปลือกช่างสองกิโลเปลือกช่างหนึ่งกิโลแบบเนี้ย มีไหมเจอไหมจากต้นไหนอะไรประมาณไหนยังไงจริงๆใช้ประโยชน์จากเปลือกได้ไหมครับโอ้โหผมก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะเรื่องเปลือกใช้ประโยชน์อะไรยังไงบ้างถ้าแบบเนี้ยมูลค่าของเปลือกมันเยอะต้นนี้สำคัญไหมครับก็สำคัญเห็นไหมอยู่ที่การนำไปใช้ประโยชน์ก็ขยายพันธุ์สายพันธุ์นี้ก็ได้เม็ดเหลือไหมเม็ดมีแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่ผมไม่ได้เคยเทสเม็ดเนาะว่าเม็ดต้นเนี้ย มีรสชาติรสกลิ่นสีดีไหมถ้าเม็ดนี้มันแม้จะน้อยแต่มันมีรสกลิ่นสีที่แตกต่างกว่าสายพันธุ์อื่นกว่าต้นอื่น แล้วก็เปลือกหนาเอาไปใช้ประโยชน์ตามเปลือกแล้วเม็ดมันก็ยังคุณภาพดี ต่อยอดได้เอาไปสร้างมูลค่าได้อีกไหมได้อีกเห็นไหม เพราะนั้น หลากหลายครับ หลากหลายจริงๆมันเลยระบุไม่ได้ว่า ไอ้การที่จะเอาสายพันธุ์ไปเกี่ยวข้องเนี่ยประมาณไหนยังไงบ้างมันอยู่ที่การ การนำประโยชน์ไปใช้ เนาะการนำประโยชน์ไปใช้ก็ฝากเรื่องนี้ไปครับผมอาจจะตอบกว้างๆนะ ไม่ระบุสายพันธุ์นั้นระบุสายพันธุ์นี้เพราะว่าการระบุไปเลยเนี่ยการระบุเรื่องของเนื้อหาของว่าสายพันธุ์เลยเนี่ยนะครับ มีสุ่มเสี่ยงนะครับถ้าเป็นเอาผิดตามกฎหมายเนี่ยผมทำคลิปอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คดีอาญา นะครับผมชอบพูดเสมอนะชอบพูดเสมอเรื่องคดีอาญาบางสายพันธุ์เป็นลิขสิทธิ์ด้วย เราไปเอ่ยเขามันก็ บางทีเขาจับเอาไปฟ้องได้เห็นไหมตอนนี้การตรวจระบบการตรวจสอบในประเทศไทยค่อนข้างจะรุนแรงด้วยนะนะครับเพราะก็ต้องระมัดระวังประมาณนี้อยู่ที่การนำประโยชน์ไปใช้เนาะนะครับใช้หลักการไม้หล่นไม่ไกลต้นเจอลักษณะดีก็เอาตัวนั้นนะครับไปใช้นะครับเลือกเอาว่าจะขยายพันธุ์แบบไหนตอนก็ได้เสียบเสียบชำก็ได้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนยอดเปลี่ยนข้างเสียบข้างโอ้ได้ทุกอย่างหมดครับแต่ว่าทีนี้มันก็จะมีลักษณะเด่นลักษณะด้อยของการวิธีการขยายด้วยเนาะ มันก็จะมีมีมีครับเพราะนั้นคนที่เข้าใจเรื่องตรงนี้มันก็จะจัดการได้ง่ายมากขึ้น ก็เป็นเรื่องสองเรื่องครับ นะครับอย่าลืมนะนะครับสนับสนุนด้วยนะครับผมนำผลิตภัณฑ์อ่า YouTube TikTok เนี่ยเอ้ย YouTube กับ Facebook ผมไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่แต่เป็นถ้าเป็นซื้อขาย TikTok หรือว่าถ้าสอบถามมาส่วนตัวก็ได้ครับผลิตภัณฑ์จากโกโก้มันก็จะเป็นผลักดันเข้าไปสู่ภาคภาคของกลุ่มผู้ปลูกนะครับของคนปลูกโกโก้ด้วยมันก็ มีมูลค่ากลับไปตรงนี้ หลายๆคนอดควรแล้วครับว่าผลผลิตไม่ไม่พอนะครับเพราะมีการเข้ามาหาซื้อผลผลิตมากขึ้นในประเทศไทยนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มขาดแคลนนะครับ ก็ดูครับการ ประเมินผลผลิตครั้งปีนี้นะครับมันจะเป็นผลผลเหวี่ยงกลับไปในในปีหน้าว่ามีการปลูกเพิ่มขยายการปลูกเพิ่มประมาณไหนอย่างไรนะครับโครงการหลวงก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับมามามาประกาศแล้วนะครับประมาณนั้นไม่ใช่ประกาศสิยังไม่ประกาศแต่มีการประชุมเรียบร้อยแล้วสร้างโรงงานแน่นอนประมาณนั้นนะครับก็ยังมีอีกหลายๆโรงงานที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็มีทั้งผู้ซื้อภายนอกนะครับที่เขาซื้อเมล็ดไปเป็นวัตถุดิบนะครับประมาณนี้อ่ะผมมี partner นะใครสนใจอยู่นะครับผมมี partner ทางแอฟริกานะครับมี partner มีปริมาณของ เมล็ดแห้งจำนวนเยอะมากนะครับเป็นหมื่นตันนะครับใครสนใจก็สามารถทักทายมาได้นะครับอันนี้ เสนอราคามาเบื้องต้นแล้วผมสามารถติดต่อได้นะครับรวมทั้งถึงนะครับ partner นี้ก็กำลังวางเจรจาอยู่ให้ผมไปไปร่วมทุนหรือไปเป็นที่ปรึกษาทางฝั่งโน้นด้วยของทางแอฟริกาก็เป็นสิ่งดีครับผมอาจจะได้มีโอกาสไปศึกษาเรื่องของโกโก้มากขึ้นที่แอฟริกา นะครับอินโดนีเซียก็รออยู่นะนะครับหลายๆที่ครับเราทำงานมาในในวงการนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะได้รับโอกาสเนาะในเรื่องของตรงนี้ไปนะครับ ก็ขอบคุณที่ใคร ฟัง คลิปนี้จนจบดูคลิปนี้จนจบ ชอบครับสำหรับคนที่คอมเมนต์มาหรือผมไปอ่านเจอคอมเมนต์ไหนหรือ มีทักทายมาส่วนตัวผมก็จะเอามาเป็นประเด็นในเรื่องของการพูดคุย มันก็เป็นสาระที่จะบอกต่อคนอื่นได้มันเป็นช่องกระจกส่องได้ว่าตอนนี้คนเข้าถึงข้อมูลได้มากขนาดไหนมากันการแชร์ประสบการณ์ด้วยกันเนาะนะครับประมาณนั้นครับ โอเคครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ